สำหรับใครนะคะที่อยากมีอาชีพใหม่ อยากมีรายได้ใหม่ อันนี้เนี่ยมีโปรเจกต์เป็น Online Academy นะคะหรือโปรเจกต์สร้างงานสร้างอาชีพคืออะไร มันคือโปรเจกต์ที่เราต้องการเพิ่ม skill set แล้วบอกแหล่งทำงาน แหล่งหาเงิน วิธีการรับลูกค้าให้เลยหนึ่งในโปรเจกต์แรกที่เราจะ launch ออกมานั่นก็คือการสร้างอาชีพด้วยการตัดต่อนะคะ อันนี้เนี่ยเราจะสอนตั้งแต่แรกเริ่มเลยว่า คุณควรทำคลิปแบบไหน ตลาดและแหล่งที่จะจ้างงานคุณอยู่ที่ไหนได้บ้าง rate ราคาควรเท่าไหร่ ควรคุยกับลูกค้ายังไงเสนองานยังไงทำงานแบบไหนที่ลูกค้าชอบไม่ใช่แค่เราชอบสำคัญคืออันนี้นิดหน่อยรู้ได้ไง เพราะนิดหน่อยคือคนจ้างงานเรามีฟรีแลนซ์อยู่เยอะมาก แต่ว่าน้อยมากที่ถูกใจเรา แล้วจริงๆไม่ได้เกี่ยวเรื่องราคาด้วย เกี่ยวแค่ว่าคนไหนที่ทำงานที่ถูกใจเรา แล้วคลิปของนิดหน่อยก็คือคลิปที่ทั้งวงการอยากทำได้ นึกออกไหมเราก็เลยต้องการสอนให้เลยดีกว่า สอนเพื่อที่จะเราจ้างงานเองด้วย แล้วก็บอกแหล่งรายได้ใหม่แหล่งอาชีพใหม่ของคุณด้วยคุณเพิ่มทักษะใหม่ ถ้าคุณอยากจะมีรายได้เพิ่มมากกว่านี้ อย่างเดียวที่เราต้องมีคือความรู้และฝีมือ แล้ววันนี้เราต้องเริ่มฝึกฝีมือกันตั้งแต่ตอนนี้ ฝีมือมันไม่ใช่แบบว่าคุณเก่งมาตั้งแต่แรกไม่ใช่มันต้องมี day one และนิดหน่อยอยากเป็น day one ให้กับทุกคนนะคะ วันนี้โปรเจกต์สร้างงานสร้างอาชีพด้วยการตัดต่อนะ ตอนนี้ราคานี้ปกติรอบสดของนิดหน่อยไม่เคยมีราคานี้มาก่อน โดยที่ได้ certificate ของครูนิดหน่อยด้วยนิดหน่อยบอกแหล่งหางานให้ด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะจากราคา 19,900 บาท วันนี้พิเศษให้เหลือ 12,900 บาท ได้คอร์สออนไลน์ไปด้วย แล้วก็ได้ certificate ครูนิดหน่อยด้วยวันที่ 13 ตุลานะ ต้องบอกก่อนว่าเหลืออีกไม่กี่ที่แล้ว เพราะมันไม่มีรอบสดนิดหน่อยราคานี้ แต่เราต้องการทำเพื่อให้คนไทย มี skill set ใหม่ มีความสามารถใหม่ ในการรองรับรายได้ที่มันมีเม็ดเงินมหาศาลอยู่แล้ว แต่แค่ไม่รู้จะเอามันมายังไง อันนี้สำคัญที่สุดผ่อน0% 10 เดือนได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้ที่ Line @sikrunizznoi